21 เคล็ดลับ เปลี่ยนตัวคุณเองเป็นสุดยอดนักคิด ใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร คุณก็สามารถที่จะเป็นยอดนักคิดได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของเคล็ดลับต่างๆ ที่สรุปได้มาจากหนังสือ อัจฉริยะคิดสร้างสรรค์ The Art of Creative Thinking เขียนโดย จอห์น แอดแดร์ หนังสือเล่มนี้อาจจะช่วยให้คุณทำงานก้าวหน้ามากขึ้น และอาจจะช่วยเพิ่มพูนให้ธุรกิจของคุณเจริญก้าวหน้า และช่วยแก้ปัญหาในชีวิตของคุณได้ เรียนรู้เครื่องมือทางความคิด เพื่อเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นปัญญา และจะช่วยให้คุณเข้าใจกระบวนการคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น แต่สิ่งสำคัญต้องเริ่มจากการแก้ปัญหาของตัวเองก่อน เราต้องเอาชนะอุปสรรคในการสร้างความคิดใหม่ ขยายขอบเขตวิสัยทัศน์ของเรา เรียนรู้และหยุดความคิดสงสัยต่างๆ เพิ่มความมั่นใจในตัวเองในฐานะนักคิดสร้างสรรค์ เราไปฟัง 21 เคล็ดลับ เปลี่ยนตัวเองเป็นสุดยอดนักคิด ใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์กันค่ะ เคล็ดลับที่ 1 ความสร้างสรรค์ของมนุษย์ การสร้างสรรค์คือการทำสิ่งใหม่ตลอดเวลา และการรับรู้ความคิดและความรู้สึกต่างๆ รวมกันเป็นแนวคิดหรือวิสัยทัศน์ ที่จะถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในความนึกคิดออกมาให้ผู้อื่นได้รับรู้ มันเป็นหลักการของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ การสร้างสรรค์ของมนุษย์ การสร้างสรรค์เริ่มมาจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ทำให้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์สามารถต่อยอด ทำให้เกิดความคิดใหม่ สร้างและทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้น มีคำกล่าวของบุคคลต้นฉบับ คือผู้ที่ประยุกต์สิ่งที่ได้มาจากหลากหลายที่มา คุณจะเป็นนักคิดได้ก็ต่อเมื่อคุณได้เริ่มลงมือทำ หรือสร้างความเชื่อมโยง ระหว่างความคิดต่างๆ ที่คนอื่นมองว่ามันไม่เกี่ยวข้องกัน ให้มันเชื่อมโยงได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเท่านั้น การคิดสร้างสรรค์ก็คือความสามารถของจิตใจ และจิตวิญญาณที่จะทำให้บุคคลหนึ่ง สร้างสิ่งที่มีประโยชน์ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสวยงาม และมีความสำคัญให้เกิดขึ้น มาจากสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นความว่างเปล่า เคล็ดลับที่ 2 ใช้อุปมาอุปไมยในการก้าวไปข้างหน้า อุปมาอุปไมยและแรงบันดาลใจที่กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ตัวอย่างของคุณโซอิจิโร่ ฮอนด้า วิศวกรที่เป็นผู้สร้างรถจักรยานยนต์ขึ้นเป็นครั้งแรก เขาใช้จินตนาการในการออกแบบมาจากวันหนึ่งที่เขานั่งมองพระพุทธรูป แล้วคิดว่าเศียรพระพุทธรูปกับหน้ารถจักรยานยนต์มีความคล้ายคลึงกัน เขาจึงจินตนาการโดยการอุปมาอุปไมยและสร้างแบบจำลองขึ้นมา จนกลายเป็นหน้ารถจักรยานยนต์ของเขา และแนวคิดเชิงอุปมาอุปไมยยังมีให้เราเห็นอีกมากมายที่อยู่ในสินค้าและองค์กรต่างๆ ถ้ามีคนคิดค้นและทำบางสิ่งไว้แล้ว ทำไมเราต้องคิดใหม่ ก็ใช้หลักการนั้นมาต่อยอดได้เลย เป็นวิธีการที่ง่าย ที่ช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเวลาในการคิดขึ้นมาเอง เพียงแค่ค้นหาและใช้ข้อมูลของสิ่งที่มีอยู่แล้ว เคล็ดลับที่ 3 ทำสิ่งแปลกใหม่ให้เป็นสิ่งที่คุ้นเคย ทำสิ่งที่คุ้นเคยให้เป็นสิ่งแปลก การค้นพบก็คือการมองเห็นสิ่งที่ทุกคนเห็นและคิดถึงสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ดังนั้นคุณควรใช้การอุปมาอุปไมยในการสำรวจและเข้าใจสิ่งที่มองดูเหมือนเป็นสิ่งแปลก ความคิดสร้างสรรค์มักต้องอาศัยการกระโดดไปข้างหน้าในที่มืด เนื่องจากคุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งนั้นจริง ย่อมไม่มีใครคิดถึงสิ่งนั้นมาก่อน แต่หากคุณสามารถสร้างอุปมาอุปไมยว่าสิ่งที่คุณไม่รู้นั้นเปรียบได้กับอะไร เท่ากับคุณได้เดินทางไปครึ่งหนึ่งแล้ว กระบวนการในทางกลับกัน คือการทำสิ่งที่คุณคุ้นเคยให้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ วิธีนี้ก็มีประโยชน์สำหรับนักคิดสร้างสรรค์ ความคุ้นเคยนำไปสู่ความคิดที่คล้อยตามกัน เมื่อสิ่งใดหรือความคิดใดที่เราคุ้นเคย เราก็จะหยุดคิดสิ่งนั้น เซเนกา นักปรัชญาชาวโรมันได้กล่าวว่า ความคุ้นเคยเป็นตัวบั่นทอนความยิ่งใหญ่ของสิ่งต่างๆ การมองสิ่งต่างๆเป็นเรื่องแปลกประหลาด มีปัญหาไม่น่าพอใจ หรือเป็นเรื่องที่เข้าใจเพียงครึ่งเดียว จะช่วยจุดประกายให้สมองของเราคิดอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้หลักการ คือ 1 เปรียบเทียบเชิงอุปมาอุปไมยกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แต่มันจะไม่จบลงเพียงแค่นี้ 2. กระบวนการตรงข้ามก็คือการทำสิ่งที่คุ้นเคยให้เป็นสิ่งแปลกใหม่ ก็มีความสำคัญเท่ากันกับการคิดสร้างสรรค์ เพราะทำให้เราไม่คิดถึงสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว 3. เคยมีคนกล่าวว่า ไม่มีใครรู้เรื่องของบุคคลอื่นอย่างแท้จริง สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือการสมมุติเอาว่าเขาเหล่านั้นมีลักษณะเหมือนกับตัวเราเอง 4. สุภาษิตจีนกล่าวว่า เมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าคิดแผนการได้มากกว่าพันแผนการ แต่เช้านี้ข้าพเจ้าก็ดำเนินการตามรูปแบบที่คุ้นเคย นิสัยในการยึดติดกับความคิดหรือสิ่งที่คุ้นเคยจะดับไฟและจินตนาการแห่งค่ำคืน 5. ทุกสิ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน แก่นของความคิดสร้างสรรค์ก็คือการมองสิ่งที่คุ้นเคยให้เป็นสิ่งแปลกใหม่ เคล็ดลับที่ 4 ขยายขอบเขตความเชื่อมโยง การสามารถมองสิ่งต่างๆ ในระดับก่อกำเนิด นั่นแสดงถึงสติปัญญา เมื่อคุณต้องต่อสู้กับปัญหา อย่าลืมขยายขอบเขตความเชื่อมโยง ลองมองดูเทคโนโลยีที่มีอยู่ในสาขาอื่นๆ โดยอาจจะเป็นสาขาที่คนอื่นมองว่าแทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวปัญหาเลย สิ่งเหล่านั้นอาจจะมีทางออกให้คุณก็ได้ การขาดความชำนาญหรือความรู้พิเศษในสาขาหนึ่งนั้น ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ อันที่จริงแล้ว การรู้มากเกินไปอาจจะกลายเป็นข้อจำกัดด้วยซ้ำ การคิดสร้างสรรค์มักเกิดจากประสบการณ์ที่เราได้ออกไปรู้ไปเห็นไปได้ยิน จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณควรจะเอาตัวเองออกไปท่องเที่ยว หรือเปลี่ยนสถานที่บ้าง เพราะการได้เห็นครั้งเดียวมีค่าเทียบเท่ากับการได้ยิน100 ครั้ง เราออกไปมองโลกด้วยตัวเอง คุณอาจจะได้พบกับเทคโนโลยีที่พร้อมจะให้เก็บเกี่ยวมาใช้งาน เคยมีผู้กล่าวว่าชาวญี่ปุ่นแต่ละคนไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์สูงเป็นพิเศษกว่าชาติอื่น แต่เมื่อคิดงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ระดับความคิดสร้างสรรค์ของเขาจะสูงมากขึ้น ความลับของมหัศจรรย์แห่งเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็คือ การที่ชาวญี่ปุ่นได้ออกไปท่องโลก เพื่อค้นหาเทคโนโลยีล่าสุดที่จะนำมาใช้กับประเทศของตัวเอง ซึ่งจะนำมาสู่การดัดแปลงและพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เช่นแนวคิดเกี่ยวกับกลุ่มคุณภาพหรือ Quality Cycle เป็นระบบที่นำพนักงานจำนวนหนึ่งมาช่วยกันออกแบบความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับสินค้าและบริการ เคล็ดลับที่ 5 ลองใช้ชีวิตแบบโชคดีโดยบังเอิญ ความโชคดีโดยบังเอิญเป็นคำที่ฟังแล้วมีความสุขใช่ไหมคะ มีผู้บัญญัติคำนี้ขึ้นมาเพื่อแสดงถึงการพบสิ่งที่ต้องการโดยบังเอิญ ความโชคดีโดยบังเอิญ ตรงกันข้ามกับความคิดแบบมุ่งเป้า ซึ่งจะเน้นความคิดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ตั้งไว้ และไม่คิดเรื่องอื่นนอกเหนือจากเป้าหมายเลย แต่ความโชคดีโดยบังเอิญจะเชิญชวนให้คุณ มีความสนใจที่กว้างไกลมากพอที่จะสังเกตสิ่งสำคัญ แม้ว่าจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องหรือไร้ประโยชน์ในตอนแรกที่เห็น การคิดจะให้รางวัลกับคุณเสมอ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคาดหวังก็ตาม เมื่อคุณคิดเท่ากับคุณออกเดินทางในหัวสมอง และกำลังได้ท่องเที่ยว เราควรสังเกตความคิดที่ไม่คาดคิดมาก่อน ไม่ว่าจะดูเหมือนไร้สาระ บางครั้งการออกนอกเส้นทางบ้าง อาจจะเป็นรางวัลที่น่าพอใจมากกว่า การไปตามเส้นทางที่คุณกำหนดไว้แต่แรก ความโชคดีโดยบังเอิญ คือการค้นพบสิ่งของ ผู้คน หรือความคิดที่มีคุณค่าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ค้นหาสิ่งเหล่านั้น หรือคุณอาจจะมีโอกาสพบความโชคดีโดยบังเอิญ ถ้าคุณมีความสนใจที่หลากหลาย และใส่ใจเรื่องราวต่างๆที่พบเจอ หรือบางครั้งความยุ่งเหยิงก็มักจะเป็นตัวที่ก่อเกิดความคิด ซึ่งมันทำให้คุณได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นตลอดเวลา หรือการพัฒนาความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ จะนำรางวัลมาให้คุณ แต่อาจไม่ใช่รางวัลในแบบที่คุณคาดคิดก็ได้ นักคิดสร้างสรรค์ต้องเป็นผู้ที่ชอบผจญภัยและเปิดใจกว้าง เคล็ดลับที่ 6 โอกาสจะมาถึงผู้ที่พร้อมเท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ หรือไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้า มักเกิดขึ้นได้เสมอ จงเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง สร้างตัวเองให้พร้อม เมื่อโอกาสเข้ามา คุณก็เป็นคนที่พร้อมจะเปิดรับโอกาสนั้น เคล็ดลับที่ 7 มีความอยากรู้อยากเห็น การมีจิตใจที่เปิดกว้างและอยากรู้อยากเห็น มีความสัมพันธ์อย่างยิ่งต่อความคิดสร้างสรรค์ ความอยากรู้อยากเห็นเป็นคุณสมบัติของคนประสบความสำเร็จและมีความคิดสร้างสรรค์ ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่สำคัญคือการไม่หยุดตั้งคำถาม และมีเหตุผลที่มนุษย์ต้องมีความอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นเปรียบเสมือนความอยากอาหารของผู้รอบรู้และคิดสร้างสรรค์ และความอยากรู้อยากเห็นก็คือความกระตือรือร้นใฝ่เรียนรู้ ซึ่งความอยากรู้อยากเห็นทางปัญญานี้ มันจะกลายเป็นนิสัยที่ดีของเราในที่สุด วิธีการที่จะพัฒนาความอยากรู้อยากเห็น ก็คือการเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามให้มากขึ้น ทั้งเวลาที่คุณคุยกับคนอื่น และเวลาที่คุณคุยกับตัวเอง การตั้งคำถามที่รอบคอบจะช่วยให้คุณแยกแยะสิ่งที่รู้และไม่รู้ได้ง่ายขึ้น เคล็ดลับที่ 8 เปิดตาให้กว้าง อาจจะเป็นเรื่องแปลกสำหรับคุณที่จะนึกถึงการวาดภาพว่าเป็นวิธีหนึ่งในการแสดงออกทางความคิด แต่สำหรับศิลปิน การสังเกตเชิงวิเคราะห์อย่างรอบคอบเป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้ความคิดและอารมณ์ รวมกันออกมาเป็นสีที่ระบายลงไป ด้วยไฟแห่งแรงบันดาลใจ ปิกัสโซเคยกล่าวว่าการวาดภาพเป็นอาชีพของคนตาบอด เขาไม่ได้วาดในสิ่งที่เห็น แต่วาดในสิ่งที่รู้สึก สิ่งที่เขาบอกกับตัวเองว่าเขาเห็นอะไร การสังเกตผ่านสายตา มันจะผ่านการเปลี่ยนรูปได้หลากหลายระดับในหัวสมองของนักคิดสร้างสรรค์ เนื่องจากมีการผสมผสานของส่วนประกอบอื่นๆ กลายเป็นความคิดใหม่ การสังเกตคือการมองสิ่งที่อยู่รอบตัว ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะมองแบบมีอคติ และมีแนวโน้มว่าจะเห็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว ไม่ได้มองหาสิ่งที่เรายังไม่ได้รู้ เพราะแทนที่เราจะเห็นสิ่งต่างๆด้วยสายตาของเรา เรากลับมองสิ่งต่างๆด้วยความทรงจำของสิ่งที่ผู้อื่นคิด จิตใจของเราถูกสั่งให้สังเกตบางสิ่งมากกว่าสิ่งที่กำหนดโดยความสนใจของเรา เช่น ถ้าเราเห็นบางสิ่ง หรือบางคนซ้ำๆ เราจะไม่สังเกตสิ่งนั้นเลย ยกเว้นว่ามีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิม จากสิ่งที่คุ้นเคย หรือสิ่งที่คาดคิดไว้ มีบางอย่างที่เบี่ยงเบนไปจากสิ่งที่ปกติ ซึ่งบังคับให้เราต้องสนใจ นักสังเกตที่ดีจะสังเกตเห็นสิ่งที่จริงโดยปราศจากอคติ และจะเลือกสิ่งที่สังเกตด้วยความคิด หรือหลักการบางอย่างที่ช่วยตัดสินใจว่าจะมองสิ่งใด แต่คุณควรจะมีความรู้สึกไวต่อสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าจะมองเห็น ความสามารถในการใส่ใจกับสิ่งที่เห็นอย่างละเอียดถี่ถ้วน ซื่อตรง พร้อมกับคิดวิเคราะห์ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าคุณไม่สังเกต จะไม่ใส่ใจ คุณจะไม่เกิดการคิด มีคำกล่าวว่าสิ่งที่สอนเราไม่ใช่ประสบการณ์ แต่เป็นการสังเกต และการสังเกตจะยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์จนกว่าคุณจะบันทึกสิ่งที่เห็น ซึ่งมันจะช่วยใส่สิ่งที่เห็นลงในความทรงจำ การสังเกตเป็นต้นทุนของแรงบันดาลใจในการคิดสร้างสรรค์ เคล็ดลับที่ 9 รับฟังความคิดของผู้อื่น นักฟังที่ดีต้องมีความอยากรู้อยากเห็น เพราะมันคือความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะเรียนรู้ คุณต้องถ่อมตัว เปิดใจรับสิ่งต่างๆ หากคุณคิดว่าคุณรู้ทุกเรื่อง หรือคิดว่ารู้มากกว่าคนที่คุยด้วย คุณก็มีแนวโน้มที่จะไม่รับฟัง สิ่งสำคัญก็คือการเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าผู้สนทนากำลังพูดอะไร สื่อสารอะไร โดยเฉพาะถ้าเป็นแนวคิดใหม่และแปลกสำหรับคุณ ลองถามตัวเองว่าคุณเห็นภาพในใจชัดเจนเพียงใด ถ้าคุณคือผู้ฟังจะแค่ได้ยินสิ่งที่คนอื่นพูด แต่ถ้าคุณเป็นนักฟัง คุณจะค้นพบความสำคัญของคำพูดนั้น เคล็ดลับที่ 10 อ่านเพื่อสร้างความคิด ประโยชน์ของการอ่านก็คือการช่วยเราคิด ช่วยให้เราพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ไม่มีอะไรที่ควรค่าแก่การอ่าน ถ้าผู้อ่านไม่มีจิตใจที่ตื่นตัวเปิดรับและกระตือรือร้น ที่จะเรียนรู้ หนังสือเป็นคลังของความคิด แนวคิด ข้อมูล ความคิด ความฝัน เมื่อคุณได้รับสิ่งเหล่านั้น มันอาจจะพาคุณไปพบกับความสนใจในการเป็นนักคิดก็ได้ เซอร์ริชาร์ด สตีลกล่าวไว้ว่าการอ่านให้ประโยชน์ต่อจิตใจ เช่นเดียวกับการออกกำลังกายให้ประโยชน์กับร่างกาย บทกวีและวรรณกรรม ไม่ว่าจะเป็นเชิงข้อมูลหรือนวนิยาย ต้องอ่านด้วยจินตนาการและพลังแห่งการสร้างสรรค์ ดังนั้นการอ่านหนังสือจะช่วยพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้อย่างเพลิดเพลิน สุภาษิตจีนกล่าวว่า การเรียนรู้ก็เหมือนกับการพายเรือทวนกระแสน้ำ หากไม่มุ่งไปข้างหน้า ก็เท่ากับถอยหลังค่ะ สำหรับ 21 เคล็ดลับเปลี่ยนตัวเองเป็นสุดยอดนักคิด ใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ ยังมีเนื้อหาที่น่าสนใจต่อใน EP 2 ค่ะ ฝากติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆกันนะคะ เอวาอินสปายขอบคุณและสวัสดีค่ะ